สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ มื้อนี้
อยู่น้ำเลาะน้ำมันนั่น
พาหลานมาเบิ่งมื้อนี้ไอ้พ่อ เก็บยางขายค่ะครบกำหนดแล้ว มาเด้
ใช่น้ำลาเด้อ
ไปไปพี่แล้วมาไปพี่ไปหาอีเบททางพุ่น ซุมเจ้ามาเก็บกันแต่ตอนใดเนี่ย
โอ้ยมาวัน แจ้งแสนดิน
บ่อีพวกเก็บแต่ตอนใด
มันสวยแล้วเราได้แค่เดียวนึง
บ่ เอาเก็บเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ ได้จักสอบ
กูเก็บโซนนี่เครื่องนั่น
อืม
เก็บเครื่องนั่น
เลยพี่น้อง
บ่ได้เที่ยวกูบอก เก็บ ส่วนทั้งนี้ของไผของมันแล้วก็เก็บส่วนขวบกระโปะไว้ จะบ่หลง
พี่น้อง อะเด บ่ฮู้ว่าโลใดแล้วโลใดเบะเดี๋ยวนี้บ้านเฮา
ร้อยสี่หน่วย สี่ เก้าสี่บอก
มันโลละเอ่อ ยี่สิบสี่บาทพี่น้อง มันลง ยางลง
ขายหลายขายย่างคุณ
ยามฝนหน้าฝนมันจังแพงพี่น้อง นี่เก็บมาใหม่ๆพี่น้อง โอ้ย จักมีดแล้วเฮ้อนี่เฮ้อเบะ จักมีดแล้วเขาอยู่โผขีดนี่
จังแล้วสิบห้ามื้อไปขาย
อ๋อสิบห้ามือสิบห้ามีดพี่น้อง บากีด กีดกีดสองมือเว้นมือกีดสองมือเว้นมือพี่น้องยางกะ กีดสองมือเว้นมือหนึ่ง แล้วแต่คนถนัดพี่น้องน้องคนกะ ตีสองเขาเจ้ากรีดแล้วน้องคนตีสองน้องคนก็กรีดรอบแรง กรีดประมาณหาหกชั่วโมงแล้วก็มาหยดน้ำกรดต่อ ยางก็ดี ยางยางลง มื่อนี้ไม่ได้กรีดมื่ออื่นคนอะไรปะเนี่ย มันเอาออกแล้ว ว่าสิมาถ่ายแต่ที่แรกให้พี่น้อง เบิ่งหอยไม่ได้ถ่าย มาบ่ทันสั่งกันแล้วเวียก เว้อรถมอไซค์อีหัว เอามือเช้านี่ขับมาดีพะนั่นติ อ้ายกินอย่างเหม็นได้พี่น้องเอ้ย เหม็นคุ้งเลย โพดเลยมอเตอร์ไซค์พ่อก็ดี สตาร์ทย่างยากพี่น้อง แล้วแต่อารมณ์เด้ มอไซค์ก็ดี กลางยาง มื้อนั้นมื้อนี้อยู่ มื้อนั้นมื้อนี้อยู่พี่น้องเขาว่าเขาสิมาอันหักไปอัน อ้อยก็ดีแล้วใส่กระสอบ อ้อยไฟดีๆตัวข่อยดังถ่านไว้ปิ้งย่างข่อย ได้อีพวก เอาไปขายแล้ว ไปแล้วพี่น้องโอ้ใส่ซาเล้งไปขายแล้ว พ่อแล้วคนดุบ่อยู่ซื่อเบิดมือเวียก บ่อยู่ซื่อพ่อหันดุกับแม่หาแต่แนวเฮ็ด ก็แก๊กแก๊ก คนเคยเฮ็ดเวียกพี่น้อง ตัดหญ้าเลยล่ะว่าดิ อันนี้ นี่ก็ดี ยังบ่แปดโมงเช้าเด้อนี่พี่น้อง ยังเช้าอยู่ นี่พี่น้อง กระโปะหนึ่งเลยนี่ ก้อนละกระโปะ ยางพารา หยอดน้ำกรดเลยพี่น้องต้องมาได้ได้เนี่ยหน่อยอันน้ำกอกน้ำกรด ความกระโปะละเมื่ออื่นเพิ่นกรีดเลยบัดนี้ อื่นก็กรีดอีกเริ่มใหม่ ตอนนั้นก็น้ำกรดแนวผสมของเพิ่น ผสมน้ำกรดกับน้ำมาหยอด ไว้หยอด กรีดแล้วก็หยอดเลยพี่น้อง สมมุติว่ากรีดมื้อนี้ ประมาณไอ้ ตีสามกรีดเนาะประมาณเที่ยง ก็มาหยอดน้ำกรดเลยพี่น้อง ผสมกับน้ำน้ำกรดตัวนี้แหละที่ผสมกับน้ำ แล้วก็มาหยอด หยอดแล้วก็คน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  อันใหม่ไปเลยคนคนคนอันใหม่ให้มันแข็งตัว ต้องใส่ถุง ยางนะพี่น้องยันมันกัดมือนั่นนี่ครับ อันนี้ขวด เพื่อสิได้เงินเข้าเจ้าพี่น้อง แวะมาถ่ายปันพี่น้องเบิ่งแป๊บแป๊บ มาบ่ทันพ่ออัน ตอนเพิ่นย่างเลาะเก็บนั่นนี่กับแม่ในกระโปะนี่เก็บใส่สอบใส่สอบ เฮ็ดแล้วแล้วเพื่อเขาสิแล้วเวียกเขาก็ดี ป้อนข้าวหลาน นี่กลับไปส่งนายไปโรงเรียนได้บัดนี้ โอเคนะคะพี่น้องเนาะมาแป๊บๆขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ยายหาหลานเพิ่นเลย
โอ้มันกองใหญ่เหรอมันกองใหญ่เหรอ เดี๋ยวแค่ตัวนี้มามาถอกใส่กองใหญ่ๆยับลงในรถก็ได้